ป๊าด กอนี่พี่น้องเบิ่งนะ แดงส้มเต็มกอเลยพุ้นน่ะ น้ำลดเด้ น้ำลดใหม่ๆ คนยังบ่เข้าเด้นี่มุมนี้ เป็ดหน่อไม้ส้มกอมัน
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้า
ร้องเพลงอ้ายใส่เสื้อปุ๋ยดู
<laughs> บ่ได้ตาม บ่ได้เบิ่งติ๊กต็อก
ร้องบ่เป็น
ร้องบ่เป็น บ่ได้ยิน
ได้ใส่เสื้อปุ๋ย
มื้อนี้พามาหาเกาะหน่อไม้ไผ่ป่า
น้ำลดแล้วพี่น้อง น้ำลดแล้ว น้ำลดแล้ว ฝนตก โอ้ ฝนแล้ง 4-5 มื้อน้ำลด แต่เมื่อคืนนี่มีลมมีฝนอยู่ ใช่ แฮงเติบ แต่บ่ถึงกับมีน้ำเนาะ ไปเบิ่งโต่งมื้อเช้านี่ บ่ถึงกับว่าปลาลงโต่ง ก็เลยพากัน เช้านี่ก็เลยพากันมาหาหน่อไม้ ถือไปนำ ถือไปนำ
หมดแล้วบ่คอนี่
เบิดแล้ว สาวติ๊กเกาะแล้ว ระหว่างบ่าวเคนไปหาอุปกรณ์ สาวติ๊กก็เลยเกาะถ่า นั่นแหละ เอามือเอ็ดหน่อไม้ส้ม นี่นี่นี่ เอาหน่อนี่ก่อน แดงเต็มกอเลย มาย่างเบิ่งและต้นนี้ค่ะ นี่ดิ แหนงก็เอาเด้อ เป็ดหน่อไม้ถุง เนาะ หน่อใหญ่อะไปเอ็ดหน่อไม้ส้ม นี่ดิ แหนงเห็นบ่ บ่าวเคน สับลาบอยู่ค่ะ นี่ต้นหนานี่ เออ น้อยแฮง บ่เอาดอก
นี่แหละ
จ้า เอารุ่นนี้แหละ ถ้าน้ำลดเลยได้ไปหาหน่อไม้เม็ดหน่อไม้ถุงแบบนี้ แหนงนี่แหละมันแตกเนาะ
ใช่
มันแตกใหม่
เริ่มแตกใหม่
อ่ะ ให้บ่าวเคนหักมุมนี่ก่อน บ่เห็นหน่อไม้จ้ะปุ๊ สิพาไปเกาะปุ๊
เกาะๆ
แต่หน่อใหญ่
แดงข้างในปุ๊
เก็บทีหลัง
ขนาดไม้เกาะเขาเจ้า
ขนาดติดนึบเลย มากอพี้บัดนี้ นี่ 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 ติ๊กซูมเอา โอ้ ลองกัน มืดฟ้ามืดฝนอยู่ แต่ว่าเบิ่งกรมอุตุแล้วเพิ่นว่าบ่ตกดอก พยากรณ์อากาศ ตกทีก็ตอนแลงๆ พุ้น หลายหลายจ้ะ มันก็ยังมีแหนงเล็กแหนงน้อยอีกเนาะ เต็มเลย
เล็มเอา
ป๊าด กอนี่พี่น้องมึงนะ แดงส้มเต็มกอเลยพุ้นนะ น้ำลดเด้ น้ำลดใหม่ๆ คนยังบ่เข้าเด้นี่แม่นเลย เต็มกอเลย เกาะได้อยู่หน่อต่อไปค่ะ
ได้ก็เข้าบ่
โอ้โห ได้บ่ตัวนี้ บ่ได้ดอก มันใหญ่โพด
มันตรงด้วย
ใหญ่ขนาดนี้ ลงมาบัดนี้ ทางนี้เขาค่อยมาเก็บนำหลัง นี่ คราบน้ำท่วมเด้อจ้ะนี่ น้ำหากะลด บางหน่อเขาก็ใส่เสียม นี่ เอาเสียมมานำ เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้ม เฮ็ดหน่อไม้ถุง
เอา
เอา เป็นหน่อสวยๆ แนมเข้าไปพุ้น ส้มแดงในกอเลย เข้าทางใด เกาะลงมาต่ำๆ เออ นี่แหละ สะใจ ยังบ่ได้แต่งจ้ะ โยนไปกองรวมกันไว้อยู่พุ้น จะได้แต่งเทื่อเดียว
อ้าว
เออ นี่ค้าง ว่าเพิ่นมาหาก็น่าจะนานแล้ว นี่ พุ้นน่ะ กองเอเล่อยู่นี่ เออ นี่ดิ หากะเข้ามานี่ สามสี่สุมอยู่นี่ ทางเข้านี่ เอามากองรวมกันหลายๆ แต่ง ยังหน่อนึง ยังค้างอยู่ เอาในมือมาไว้ก่อนก็ได้ โยนมา
โอ้ กระเด็นกระโดด
อุ้ย พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้มเด้อ รุ่นนี้เด้อ อ่ะ เดี๋ยวสิแต่งก่อนจ้ะ ทั้งเสียมทั้งมีดเลยนี่ค่ะ นี่กองเอเล่ปานนี้ เอา โอเค อุ้ย กอนี่ก็ส้มแป๊ดเลยพุ้น ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้ย กล้องก็ได้ จอบแต่บ่โฟกัส กอใดก็ส้มแป๊ดทุกกอเลย ตาสะออน
ไปทางพุ้น
หาเอา หาทิศทางเอา
ทางไปทางพุ้น
สองหน่อ หน่อนึง กอหลังนี่ก็มีเด้อ บ่าวเคนนี่ เออ บ่าวเคนหันหลังมาเกาะกอหลังก่อนก็ได้ จะอ้อมไปพุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อือฮึ ฮึบ
มันลื่น
มันลื่น ต้องใส่ถุงมือเนาะ
เออ เนี่ย ไอ้นี่นะ ไผ่นี่นะ มันลื่น
อ๋อ บอกนึกว่าน้ำมือบ่าวเคนลื่น
มันไหลลงมาตาม
สิเต็มเป้เลย บ่ได้ติดกระสอบมานำ ย่านสิได้เอากระสอบมาใส่รอบสองอยู่เบิ่งแล้ว เต็มเป้เนี่ยเมือซะก่อนเนาะ เมือเอากระสอบมาใส่เนาะบ่าวเคนเนาะ สี่ห้ากอเต็มเป้เลย ข้อมันแยกใส่ถุง หน่อใหญ่ๆ บางหน่อก็ขนาดนี้ก็ยัง สาวติ๊กเตรียมเสียมมาไว้สิสับ พอดีบ่าวเคนมา ออนซอนแต่ละกอ สมแป๊ดเลยผู้ นี่ แม่นเบิดเลยเด้อจ้ะ สีส้มๆ นั่นนะ โอ้ อยู่ในกอ โอ้ น้ำท่วม ผู้ใดก็เข้ามาหาบ่ได้ ผู้กอนะกะ เดี๋ยวให้บ่าวเคนอ้อมมาเกาะทางนี้
มันอยากมาครับเนี่ย
เกาะลงมามันจะค้างเนาะ
มันเกาะอีกแล้วแบบนี้ ไม้ตะขอให้นะ มันเกาะไปทั่ว
หมุนหมุนหมุน เออ เบิดยัง
หมดแล้วครับ
มาฝั่งพี่แบบนี้
ไหน ไหนจ้ะ
ระวังเด้อพี่น้อง ลับหูลับตาไปเด้อ อาจจะไหลลงมาใส่เฮาก็ได้เด้อ
ได้นี่
ขาดแล้ว ขาดแล้ว ลงมา ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้ว มาแล้ว อุ้ย พุ้นนะ หน่อใหญ่มาก มาแต่งพี่น้องบัดนี้ สีงามงาม ใช้เสียมเอาเด้อ ถนัดเสียมมากกว่า ไวกว่าดิ
เต็มกระเป้นี่นะ
แม่น สาวติ๊กก็บ่ได้อ่านว่าน้ำสิลดเด้ กับบ่าวเคนก็ได้ คิดว่าสิมาเอาสองกอแรกที่มามื้อนั่นแหละ คิดว่ามันคงแตกแหนงอีก บัดมาเบิ่งแล้ว โอ้ย น้ำลด ต่างมาเบิ่งป่านำแหละเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ใช่ครับ ก็ได้มาเลย เพราะว่าน้ำมันหลาย
ย่านพี่น้องบางคนสิว่าบ่เอากระสอบกระเสิบมาใส่โน่นนี่นั่นหั้นนะ
มีอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าเฮาก็เลยอยากบอกล่วงหน้าว่า เฮาบ่คิดว่าน้ำมันลดหั้นนะ เพราะว่าล่าสุดมาหว่าง 2-3 มื้อหลังน้ำมันเต็มอยู่เลย
เนี่ยเพิ่นเปิดเขื่อนแล้วเนาะ
เนาะ
ระบาย
เฮาก็เลย น้ำออก แม่นจ้ะ เฮาก็เลยคิดว่า โอ๊ย ไปเอาสองกอสามกอสำเนียงเต็มเป้นี่ก็พอแล้ววะ อาจบ่เต็มด้วยนะ
บ่เต็มครับ
แต่มาแล้วน้ำลดก็เลยได้เข้าป่าใหญ่จ้ะ เดี๋ยวแบบนี้
ดีแค่นะ จะได้วางแผนถูก เราต้องใช้อะไรบ้าง คอมัน
เบ็ดหน่อไม้ส้มคอมัน ทุกอย่างเลยเบ็ดหน่อไม้ส้ม คอเอาโลดบ่าวเคน อันนั้นมือก็บ่แม่นมีบ่ฮะ
บ่แม่น
บ่
มันหัก
มันหักแล้วคอมันยังยาวอยู่
ชั่ว ชั่ว ดี
มาใส่ดู เต็มบ่ ดีแต่ว่าติดถุงมาใส่ข้อนำ ซั่นสิเต็มกว่านี้อีก
ติดถุงไปนำ ช่วงนี้ไปทางไหนเผื่อเจอเห็ด เผื่อหมาน
เมื่อกี้นี่ขับรถสวนเฮา เพิ่นปั่นจักรยาน เพิ่นมาหาก่อนเลยเนาะ
แม่น
เพิ่นเอาเมือครึ่งถุงหิ้วแล้วมีแต่ตาบ
ตาบออก
นั่นดิ เต็มอีหลี นั่นดิ เรียงทางขวางเลยน่ะ
พอดีเต็มเลย
เออ ยังอีกหน่อนึง ข้างๆ เป้ฮะ นั่นแหละ นั่นค่ะ คอ
คอ นี่
เอาหน่อไม้เมือไว้ก่อน เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาช่วงบ่ายเนาะ บ่าวเคนเนาะ
เปลี่ยนอุปกรณ์มาใหม่นำ เฮามีเสียมยาวอยู่ เอาเสียมยาวมา เฮาบังคับได้
บ่าวเคนถนัดเสียมยาวมากกว่า
ไปซ้ายไปขวา
แต่ก็ควบคู่กับไม้ตะขอหั่นแหละเนาะ
ไม้ตะขอสำหรับบ่าวเคนมันกินแฮงโพด จักเถิกจักทื่น
บางทีก็บังคับทิศทางหน่อไม้บ่ได้เนาะ ตกลงไปในกอก็เอาบ่ได้อีก
สุดแฮงเกิดผู้เพิ่นจะหักอะ
เออ เมื่อย
เสียมลับคมๆ สวดชั่วชั่ว แทงขึ้นไปเลย บังคับเอา
เอาประมาณนี้เนาะ
แล้วแต่ผู้ถนัดเนาะ
แม่นจ้ะ
นั่นแหละ
ไป ลาพี่น้องเมือก่อน เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องมาใหม่เมือเอากระสอบเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หลายอีหลีหน่อไม้ห้าหกกอได้นี่เนาะ บ่าวเคนเนาะ
ได้กี่กอนึง